กราบเรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอหัวข้อเรื่องภูมิปัญญาพื้นบ้านใกล้ตัว โดยตัวอย่างที่เราเลือกมานะคะ จะเป็นครกนั่นเองค่ะ ลักษณะของครกนะคะ ครกมีลักษณะภายนอกเป็นเหมือนกรวยรอบตัดสองด้านทับซ้อนกัน โดยจะหันฐานที่แคบกว่าเข้าหากัน โดยที่ลักษณะภายนอกของครกนะคะ มีลักษณะเป็นกรวยยอดตัดสองอันทับซ้อนกัน โดยจะหันฐานที่แคบกว่าเข้าหาประกบกันค่ะ ส่วนภายในนะคะจะเป็นเบ้าคล้ายกับครึ่งวงกลม มักใช้คู่กับสากค่ะ โดยที่ครกนะคะจะเป็นเครื่องครัวที่สำคัญไม่ต่างไปกับหม้อและกระทะเลย ซึ่งนำมาใช้ไปทำเป็นน้ำพริกแล้วก็เครื่องแกงค่ะ คนภาคใต้นะคะจะนิยมไปทำเป็นน้ำพริกแล้วก็ส้มตำส่วนคนภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ จะนิยมไปทำอาหารประเภทที่ต้องใช้ความละเอียดเพื่อช่วยในการย่อยค่ะ
ครกนะคะมีด้วยกันหลักๆ5ประเภทนะคะ ได้แก่ครกหินครกดินครกไม้ครกพลาสติกแล้วก็ครกสแตนเลสซึ่งครกที่นิยมส่วนใหญ่นะคะก็คือครกดินครกหินแล้วก็ครกไม้ค่ะ
ซึ่งครกที่จะยกตัวอย่างนะคะ มีอยู่3ประเภทคือ ครกหิน ครกไม้ และครกดินเผาค่ะ 1นะคะ ครกหิน ครกหินเนี่ยส่วนมากทำมาจากหินแกรนิตค่ะ ซึ่งหินแกรนิตที่มีความแข็งแรงและทนทานสูง จึงเหมาะกับงานที่ต้องใช้ความละเอียดมากค่ะ เช่น พวกเครื่องแกง เครื่องเทศ เป็นต้นค่ะ และครกหินนะคะยังดูแลรักษาง่ายด้วยค่ะ 2นะคะ ครกไม้ค่ะ ครกไม้นะคะ ส่วนมากเนี่ยทำมาจากไม้ ทำให้มีความยืดหยุ่นสูง จึงเหมาะกับอาหารที่ไม่ต้องการความละเอียดเท่าครกหินค่ะ ซึ่ง ครกไม้นะคะ ทำให้ วัตถุดิบเนี่ยไม่มีความช้ำมากเกินไป จึงเหมาะกับพวกส้มตำหรือว่ายำเป็นต้นค่ะ
ครกหินนะคะ ไม่ใช่ ครกดินเผานะคะครกดินเผาเนี่ยมันจะทำมาจากดินเผานะคะโดยสากจะทำมาจากไม้ และเนื่องจากนะคะทำมาจากดินเผาจึงทำให้มีน้ำหนักเบาค่ะสะดวกในการเคลื่อนย้ายไปที่ต่างๆค่ะ โดยครกดินเผานะคะเราจะไม่นิยมใช้ สาก หินนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้ครกดินเผาเนี่ยแตกหักได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะครกดินเผาเนี่ยจะเหมาะสำหรับงานที่ไม่ต้องใช้ความละเอียดเหมือนกับครกไม้ค่ะ โดยวิธีใช้นะคะ การใช้ครกนะคะจะนำอาหารวัตถุดิบหรือสิ่งต่างๆนะคะที่ต้องการนำลงไปใส่ครกค่ะจากนั้นก็นำไปโขลกจนละเอียดค่ะ
3สิ่งนี้นับเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านได้อย่างไร ครกเป็นสิ่งที่เกิดจาก ภูมิปัญญาพื้นบ้านของคนไทยในสมัยก่อน โดยเฉพาะในภาคอีสาน ภาคเหนือ เนื่องจากมีการใช้ครกในการบด และในการตำข้าว ในสมัยก่อนยังไม่มีการใช้โรงสี จึงเกิดมาเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านที่สืบทอดต่อกันมา ทำไมต้องพูดเร็ว
ข้อ 4นะคะคือแนวทางในการอนุรักษ์ครกแนวทางในการอนุรักษ์ครกก็คือเราต้องเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญาครกแล้วก็ปรับครกเนี่ยมาใช้กับการทำครัวสมัยใหม่ เพื่อที่ให้เราได้เรียนรู้ไปกับการทำครัวสมัยปัจจุบัน เพื่อที่จะ คงไว้แล้วก็อนุรักษ์ให้การใช้ครกเนี่ยยั่งยืนแล้วก็คงทนมากขึ้นค่ะ